ลีโอ แต่วันนี้เราเล่นโฟซักแค่นะ ที่ใส่ไป สกินคือไหนไม่ใช่นะ เล่นสกิน เป็นเควินนั่น ตัวนี้แต่ว่าสกิน คนสกินเควินของเคใส่เยอะไอ้นี่ เสียพันหนึ่ง ขอย้ำว่านี่คือ ชันเบอร์ มอดไม่ใช่บัวชันมอดเดี๋ยวพูดเข้าใจไหม มันคือคาร์ดนี้ ถ้าคาร์ด ที เอฟ ทู ก็เพราะว่าเรา ซื้อสกิน ที เอฟ ทู ไปใส่โดย ก็ฝาแล้วบอกว่านี่เอนจิเนียร์ฟรี ก็ยังดีกว่าเล่นหนู ขออย่างน้อยดีกว่าเล่นหนูเพราะเนี่ยไม่มีอะไร แล้วก็ จะเช็คก่อนว่ามันมีตัวไหนมันมีสกินเมนู มันจะกินอะไรจังเลย ส่วนมันฟรีวะ อืม อืมอืม มีเออเก็ต หกนุหกหกหกอะไรวะ ผู้รอดชีรอด พร้อมเป็นหมด หมดพร้อมนี่ เซนเตอร์ซื้อขัด โอเคผมคิดว่าผมทำได้ ระหว่างเราจะเล่นออบบี้เรา ทำเวทฮอปแอนด์วอลฮอปมันก็ใช่ฮอปแหละแบบปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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 วอ นี่ แล้วก็ใจกันไป เฮงกับ จับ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  โอเค เดี๋ยวนี้ก็เล่น โอเคช่างเถอะไม่ต้องทำจะซื้อท่าเขาชอบใช้วันวะ เช็คมีขอขอ วันเอ็กวันใครจะบุ โอ้ยถ้าจะไม่ผิดตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเซฟโซนเพราะมันติดตรงนู้นกัน เดี๋ยวเราสร้าง เซนทรีไว้ตรงนี้ ปับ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  ปับปับ easy แล้วก็สร้างเครื่อง ชี้รอดไว้ตรงนี้ ปับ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  แล้วมันควรจะมีกุญแจด้วยนะ ใครมันสร้างนานจังวะ โอเค โอ้โห skin skin มันโคตรอลังการเลยว่ะ ไอ้นี่ อืมรอดมาได้ ดีนะ ได้กันปล่อยมาก แล้วสามโอ้โห โอ้นึกเอฟเฟกต์อลังการไหนได้ เอฟเฟกต์ว่า killer ระเบิด skill อะครับที่ไหนได้ไม่ใช่ สอง เขามา สามคนเหรอ อืมหรือแล้วจะเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนู้น ไลล่าและก็มันบักแหละ คือ แต่ว่ามันสร้างตรงนี้ปับ ปับ โอ้ยนี่จะต้องตัวกันด้วย โอ้ผมนี่กำลังดูไล่ เรียก เจ๋งหน้าของสตาร์ วางไหมนะ หรือว่ามันต้องออกนอกเลยอะ เจอว่า เดี๋ยวก็ตกไม่ ก็ตกเลยน่ารำคาญ นี่น่าจะออกนอกเรือเลย โอ้ยเนี่ยได้ละ เนี่ยมันขึ้นมาไม่ได้ ถ้าอย่างนี้มันขึ้นมาได้แย่ หมายความว่าไงวะ เซนที่ยิง เซนที่เซนที่ ตั้งมาแบบ โอ้แบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ตั้งแต่ใหม่รอเลยนะครับว่ามันต้องผ่าน วันนี้ผม สิบช่วยชิคนี้แล้ว วางเซนที่ เซนที่ โอเควาง ไอ้เชี่ย สี่เซน โอเคหัวคุณ หัวจิ๋วมาก แล้วนี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อไอ้นี่ เฮ้ย กับมึงคนชอบใช้เยอะมาก ถ้าผมเล่น นะคะ นี่แล้วก็เลือกคนนี้ ใส่เป็นอันนี้ แล้วก็เลือก ปึ๊บปึ๊บใน skin หน่อย อีกที่มี skin หน่อยที่เท ซื้อไม่ได้ โอ้เสียดาย อือหือ มี skin ตัวไหนที่ใช้ได้บ้างวะ อ่ะ ไม่ใช่ skin นี้ ว้าวไอเนียนไม่น่ามี skin ละ เนี่ยมันโอ้ซื้อได้ ซื้อ skin แล้วแต่ก็ไม่ได้ซื้อ นี่ แบบเบอร์ก่อน แล้วไอตัวเนี้ย อันนี้คือซื้อไม่ได้ นั่นจากมัน ซื้อตัวอื่น เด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 ที่จะ เราจะเล่นครูคิดดีกว่า เล่นครูคิดแล้วกัน เดี๋ยวตานั้นเดี๋ยวลองเล่นเจสัน เวอร์ชันสกิบิดีบิดี อืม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  โอเคตรงนี้เปลี่ยน เราเจอคิโลบาย นี่คิลเลอร์ปะ อ๋อนี่คิลเลอร์ อ๋อ skin คู อย่าเข้ามานะเว้ยสีฟ้าเหมือนกัน ใช่เว้ยเดินช้า เออเดิน เดินกันแล้วแบบฟรีสไตล์ ดูหนีก่อนเลยทำไมผมรู้สึก ทำตัวเดินช้าว่าเออหลบ อืมหลบ หลบรอด แฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เรามา เซนทรีไว้เตรียม ให้มาเลย ขึ้นมาเลย เอ๊ะสวยเลย เลยทุกสิ่งอย่างก็เป็นตาแพงกู พี่สปาย ไม่สปายมา มาฮะ เราแอบสร้างเซนทรี จะไว้เครื่อง อืมแล้ว มี แต่ที่มัน ก็จะอย่างอื่นแล้วก็เซ็น ที่ เดี๋ยวรอมาแล้วก็ค่อยเล่นต่อ ได้ไหม เปลี่ยน stamina แล้วก็แอบมาสร้างเซนที่ นี่เดี๋ยวเริ่มสร้าง เรื่องนี้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บเอาไว้บ้าง เลื่อนมันโอเคนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกาโฮ แล้วก็แล้วก็แล้วก็สร้าง sentry เพราะระยะมันไกล โอเคไม่ได้ แค่ตีอากาศโง่ เรากะว่าจะสร้าง sentry ไว้เรา บั๊ก โอเคมา มาแล้ววิ่งดิค่ะ ฮีโร่บาร์ไม่ใช่บอสหรอ เฮ้ยไม่ใช่บอสดิ killer killer ชุดจอยค่ะ อืมก็อืม อืม ชิมาไล่หนึ่ง หลบสแตม มี หน้าหมด ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยแทงหน่อยช่วยแทงหน่อย ช่วยแทงหน่อยไอ้นี่มันเลือดผม วิ่งไปวิ่ง อืม ไม่ได้นิดนึง อืม พอเหลือแค่หนึ่งสองคน มันเก่งมากเลย เออจริงมันโกงมาก skin ฮีโร่บาร์ skin คู สร้างเซน ถ้ารู้สึกมันจะได้ใช้ หนึ่งชนะแล้วเว้ย เอาเอาตัวรอดหนึ่งนาที แต่ผู้สารรอด ผู้สารรอดมาโอสารรอดมา ทำเพื่ออะไรโอสารได้เอ็น ที่แล้วรอดมาได้ แต่ไม่ได้เป็น killer นะ skin คูมีเลยเอ้ยเดี๋ยวคน skin โจ จอนก่อน ไม่หลาย skin เลยเบลบเบลบตะปิม เล่น skin ไว้เนี่ยโอ้ ตืออ้าวเค้ก มันดียังไง อ๋อ กับ ปี เห็นได้ชัดว่าหนูไม่ได้เป็น เอาอีกแล้ว มาจะได้เป็นเนี่ย เฮ้ยเกิดข้ามปะ รู้สึกว่าตัวเองเดินช้าเลย ชวน สร้างพื้นที่เตรียม รับ เยอะ คือช้าวิ่ง สมกล้วยตาสมตา โอ้ตาย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ นี่ตี ก่อนตอนวิ่งมาก็ มันจะตีสอง เดี๋ยว นี่กับแกนดู อืม ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่คนโอเคดี โคตรกระจอกเลย แต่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  วิ่งสนุกว่าก็คือได้นะ มันรู้เป็นเก่งแล้ว อืมเอล เอสลีดีมือวันเอ็กวัน ไหนวะ วันนี้ ปิมปิมตัวจะปิม กิลเลอร์นี่มันคิลเลอร์วะ กับปี เลย อืมอืม อืมอืม อะไร คิลเลอร์คือสกิลกูคิดไม่รอ และ แล้วก็ใส่ ผมคิดไว้ เจอเขาคิดได้ โอ้อินจี โอ้เล่นนานอยู่นะ ไม่ไม่เป็นเลยโอ้ยแย่ละ ตัวตัว โอเคตัวอะไรวะนั่นนะ คือคือนี่มันเดิน ช้าจัด แล้วก็ตัวอ้วน มองว่าแค่จุกธรรมดาก็น่าจะลงได้ละ เฮ้ยนี่มันกระจก ตีตีตีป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 ี แต่แค่ระวังอย่าให้มันตีพอ เพราะมันพังมันพังเครื่อง ออกมาคือเดินช้าแล้วก็ตัวอ้วน สร้างเครื่องนี้ไว้ อ๋อรู้แล้วทำไม ทีหนึ่งมันแค่เก้าสิบ ที่มันน้อยกว่า พี่มึง ไม่ไม่ งั้นหนูก็วิ่งไปอยู่ข้างบน เทียบกับอวบใช่ไหม เบอร์ลิลลี่มัน ง่ายแหละ เจสันขี้ด้วย อันนี้มันยิงอันนี้ก็ยิง ลุมกระทืบตัวเดียว ลุมกระทืบไปนี่ มันมันคิดมันคิด pattern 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 ตัว คือพยายามยิงให้มันแบบตุย แต่ไม่รู้มันเก่งอะไรเดินก็ช้า มันก็จัว อันง่ายไม่ได้อาจจะข้ามได้ด้วยซ้ำ อ๋อ อืม ไม่ใช่ คุณไม่จบ สามสอง หนึ่ง สาม จบหน้าเอง ใช้แล้วโคตรง่ายเลย โมโรหมูไทยมันด้วย แล้วเมื่อไรจะได้เล่นบ้างวะ อยากเล่นเป็น killer บ้าง อืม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  อ่ะเป็นสิบเจ็ดนาทีกับเท่าเดอะเบเตอร์แคทละ เอ เอฟ เค เอฟ เค ได้ไหม เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อ๋อแล้วก็จะซื้อท่าไว้แบบไม้ตายไว้นะเผื่อ ราคาแพงมาก ในเกมแล้วก็ มาใส่ คือใครผมใช้นะมันจะไม่มีใครโจมตี ผมได้ ไม่มีใครโจมตีคนเลย ผมดิ เป็นบันไดไกล อืม ตีตีหัวเอง อืม เสร็จแล้ว เครื่องแรก โอเคนี่มาแล้ว หนีก่อนเลย จะเป็นมิตร อืม โอเคนี่นี่เป็นมิตร อืมเจอ skill หลบ ดีหน่อย ดูได้เว้ย สร้างพื้นที่ไว้ ป้องกันป้องกัน เซนตริง มาแอบป้องกัน ไว้ ส่งคลื่นซูเปอร์ไอที มา จะต้องหลบก่อน สร้างเครื่องอีก หลบก่อน ไหนอะ ยังไม่เห็นตัวมันไม่เห็นตัวมัน ไม่ชนะง่ายมาก มีคนกินเบอร์เกอร์กูด หรือว่าเขาเป็นกูดอยู่แหละ คือเลือด เนี่ย มันเยอะแล้วก็เป็นที่มันน่าจะตีไม่แรง เจ็บเจ็บเจ็บ แอล เอ็น จี ยี่สิบนาทีเลย กี่ทุ่มแล้ว โอเคห้าทุ่ม อัดดึกหมดมันจะใช้ ฐานนี้เป็นฐานทีมเลส อืมผมจะตั้ง เอ๊ะอะไรวะ เอ๊ะ ไอ้นี่มันเค้ก เตือนตอนรับประจำเกมลองด้วยลองด้วย ตรงนี้ เราต้องพยายาม ที่เราได้ต้อง อีมันขึ้นไม่ได้เอ้ยได้ละ ไอ้ ไอ้เซเซซานะสูเลย ก็ วาง sentry ก่อนโอเคจะ engineer คน ปั๊บปั๊บปั๊บ sentry แล้วก็ใส่นี่หนึ่ง ปึ๊บ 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 แล้วก็ต้องระไว้นู่นด้วย เฮ้ยไม่รู้มันทำอะไรได้ เคยอยู่ใกล้มันเลย คิดว่ามันเจ๋งเหรอวะมันทำอะไรได้ ได้อยากรู้ เห็นจากสภาพแล้ววิ่งขึ้น เอ๊ะหวัดดี ตีทันไหม มันเหลืออยู่คนเดียว มันเหลือแค่ไม่กี่คน ที่เราเหลือคนที่อยู่ข้างบน คิดอยู่ได้ยินเดียวก็อ๋อต้องกดวิ่ง โอเครู้แล้ว ได้เฮ้ยเดี๋ยววิ่งมาเลย ขึ้นมาจบแล้ว จบแล้วเองจบแล้ว จบแล้วเว้ย สาม เอช พี เลย เฮ้ยลิงงง นี่ เรียนให้ปีศาจกินดีกว่า เนี่ยมันกัดจังหวะไม่ค่อยได้ว่ะ เออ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 วันที่ดีการสร้างเลนทรี โอเค แล้วก็แอบ สร้าง เครื่องสักอย่าง ไป อย่ามานะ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  อืม มันก็มีเซนทรี หลอดรูป แล้วก็ ขึ้น ขึ้นไม่ได้ ไอ้เค้กเอ้ยมันเลือดเท่าไหร่ ต้องไปดิ ยิ่งใหญ่ มีเลือดหนึ่งร้อยไว้ก่อน เหลือ โอเคนี่แตก ไอ้นูบีนี่นี่พิซซ่า เนี่ยเนี่ยไปอยู่เรื่อยก่อนเลย อย่างน้อยแบบ คอแข็งขึ้นอะ เหลือห้าสิบเลย โอเค แล้วก็กำลังนั่งคิดกันเลย อ่ะคลิปนี้ก็มีเพียง